ฝากระโปรงเดิมนะครับเราใส่ตัวนี้มาเราทำตัวนี้ให้ แผ่นกันความร้อนให้นะครับ นี่นะครับ น้ำมันไม่ไอด้วยนะครับนี่รถเดิมๆเลยสวยๆเลยวีโก้สมาร์ทคันนี้ใครที่อยากได้รถ ตอนเดียวคอกสูงราคาไม่ถึง สองแสน แนะนำคันนี้นะพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ส้มแบ้มีรถคอกจะมานำเสนอให้กับ เอฟ ซี แล้วนะครับด้านหลังครับผมเป็น Toyota Hilux Vigo Smart นะครับเป็นรุ่นหน้า Smart จดทะเบียนปี สองพันแปด นะครับคันนี้ราคาแสนกว่าบาท แสนกว่าบาทแล้วก็ผ่อนถูกๆด้วยผ่อนเดือนละ สามพันห้าร้อย นะครับ สามพันห้าร้อยหกสิบ งวดราคาแสนกว่าบาทไม่ถึง สองแสน รถสวยๆสภาพดีๆรายละเอียดเป็นไงโดนใจใครหรือเปล่าติดตามไปกับส้มแบ้เลยนะครับนี่นะครับ Toyota Vigo Smart คันนี้นะครับนี่มีคอกนะครับรถคอกสูงเสริมแหนบกระทะผ่าให้เรียบร้อยแล้วคันนี้นะครับ จดทะเบียนปี สองพันแปด เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า เจ นะครับ อ่าผ่อนเดือนละ สามพันห้าร้อยหกสิบ งวดนะครับ รายละเอียดไม่ว่าจะเป็นไฟตาไฟหน้านะครับนี่ไฟตัดหมอกมีให้ นะครับของเดิมจากโรงงานไม่แตกไม่ร้าวฝากระโปรงเดิม นะครับรถสวยสภาพดีๆ ป้ายทะเบียนสี่ทพเท่าคอควายสองหนึ่งสามสี่กรุงเทพมหานครแต่รถจอดอยู่สกลนครใครจะมาดูรถให้โทรมาก่อนเด้อ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด สอง ศูนย์ แปดเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับ กระจกหน้าดีของเดิมไม่มีร่องรอยแตกร้าวภาษีต่อมาให้แล้วถึงปีหกแปด สิบสองธันวาปีหกแปดนะครับถึงปีหน้าเลย ล้อเป็นขอบกระทะนะครับ อ่าล้อขอบกระทะ ยางดีสี่เส้นเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะครับดอกยางใช้กันเหลือๆยาวๆนะครับ สวย คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท กระจกมือหมุนนะครับไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท นี่นะครับด้านในจะเป็นประมาณนี้สวยงามนะครับนี่ นะครับ พวกนี้ใช้ได้หมดนะครับ เกียร์พวกนี้ใช้ได้หมดนะครับ นะครับนี่ ส่วนนี่นะครับจดทะเบียนวันที่แปดกันยาสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับเครื่องยนต์ สองจุดห้า เชื้อเพลิงดีเซลหนึ่งร้อยสองแรงม้านะครับเจ้าของเดิมอยู่ที่ลำดับที่สี่นะครับนี่ เล่มพร้อมโอนทุกคันเด้อนะครับ สวยนะครับด้านหลังโอเคนะครับประจงประแจแม่ลงแม่แรงอยู่ครบหมดนะครับ ชึบ จะได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ อึ๊บ เม็ดอาร์คสวยๆอยู่ครบทุกเม็ดเลยนะครับนี่นะครับ สวยงาม รถเดิมครับรถเดิม นะครับไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคย จมน้ำไม่เคยชนหนัก ได้คอกสูงนะครับเหล็กอย่างดีอย่างหนานะครับใครที่อยากจะได้รถคอกนะครับ ไปไว้ใช้งานนะครับนี่ เสริมแหนบกระทะผ่านะครับด้านหลังใส่ล้อกระทะผ่ายางใหญ่มาก ยางมิชลินนะครับ นี่สวยงามใส่ซุ้มล้อโป่งมันนี่ตัวนี้สวย นะครับ คอกสูงด้วย นะครับ ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท นะครับ <coughs> เครดิตดีนะครับตัวนี้ได้ดาวน้อยหน่อยเอ้ดาวเยอะหน่อยเพราะว่ารถมันจะได้น้อย ดาว หกหมื่นเจ็ดพัน บาทผ่อนเดือนละ สามพันห้าร้อย นะครับ ดาว หกหมื่นเจ็ดพัน ผ่อนเดือนละ สามพันห้าร้อย นะครับ กระจก ไฟท้ายนะครับของเดิมนะครับไม่มีร่องรอยแตกร้าวเลยไฟท้ายสวยๆเลย ทั้งสองด้านนะครับนี่ ไฟท้ายเปิดง่ายนะครับนี่เม็ดองไม่อาร์คร่องกระบะอยู่ครบหมดนะครับ นี่เปิดง่ายฝาท้ายเปิดง่ายนะครับเบา ฝาท้ายไม่ผุด้วยนะครับสวยนะครับนี่นะครับ ชึบ เปิดง่ายปิดง่ายรถสวย มีกันชนท้ายมาให้ด้วยนะครับ มีกันชนท้ายให้ด้วย อ้าวดูช่วงล่างกันหน่อย มียางอะไรให้หนึ่งเส้นนะครับนี่นะครับ เสริมแหนบมาให้แล้วนะครับนี่เสริมแหนบกระทะผ่าให้ด้วย นะครับ โช้คก็ใหม่ เสริมแหนบมาให้ด้วย พื้นกระบะไม่ผุสวยๆนะครับนี่ช่องช่วงล่างดีๆเลย นะครับ เสริมแหนบกระทะผ่าช่วงล่างดีบรรทุกหนักได้สบาย วีโก้สมาร์ทราคาไม่ถึงสองแสน นะครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาท ได้คอกสูงด้วยนะครับนี่เครื่องดีเกดี นะครับ ชัดซีสวยๆแต่ว่ามองไม่เห็นเพราะว่าเราใส่พยางกันโคลนไว้ นะครับ ประตูฝั่งด้านคนขับก็ไม่ช้ำนะครับสวยงามนะครับนี่ กระจกมือหมุนขึ้นง่ายลงง่ายใช้ได้นะครับนี่ใช้ได้ นะครับเพจจากโรงงานอยู่ครบนะครับเอาฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อย ดูเลขไมล์กันหน่อย คันนี้นะครับวิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน กิโลนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน กิโล นะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับพวงมาลัยสามก้าน นะครับ เกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะครับ เบรกมือใช้ได้นะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยว่าเป็นยังไงสตาร์ทติดง่ายไหมนะครับ ทีเดียวติดครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ ม่านวัดพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกหมดนะครับ ส่วนแอร์เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ แอร์เย็นนะครับ เครื่องเสียงใช้ได้ นะครับ เครื่องเสียงใช้ได้ รถสวยพร้อมใช้งานเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะครับว่าเป็นยังไงนะพี่น้องเนาะนะครับห้องเครื่องของ Vigo Smart กระบะตอนเดียวคอกสูงคันนี้นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับนี่ห้องเครื่องก็สวยๆเลย ห้องเครื่องเดิมๆแห้งๆเลยนะครับนี่ นะครับ รถสวยนะครับแบตเตอรี่ไฟยังแรง ขาหน้าเดิมครับ อาร์ แอล อยู่ครบนะครับนี่ เลขขาหน้าเห็นเด่นชัดนะครับ อาร์ แอล อยู่ครบ เสียงเครื่องยนต์นิ่มเดินเบาดี นะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับเราใส่ตัวนี้มาเราทำตัวนี้ให้ แผ่นกันความร้อนให้นะครับ นี่นะครับ น้ำมันไม่ไอด้วยนะครับนี่รถเดิมๆเลยสวยๆเลยวีโก้สมาร์ทคันนี้ใครที่อยากได้รถ ตอนเดียวคอกสูงราคาไม่ถึง สองแสน แนะนำคันนี้นะพี่น้องเอ๋ย สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจ Toyota Hilux Vigo Smart คอกสูงคันนี้นะครับคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ สามพันห้าร้อย นะครับ รายละเอียดเป็นยังไงโทรเข้ามาสอบถามก็ได้เบอร์โทรอยู่ด้านล่างเด้อรถจอดอยู่จังหวัดสกลนครใครจะมาดูรถให้โทรบอกก่อนเต็นท์สมพงษ์รถบ้านนะครับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างคลิปหน้าจะพาไปดูรถอะไรยี่ห้ออะไรก็ฝากกดติดตามไว้คลิปนี้สมแม่ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ